สวัสดีครับ ขอเชิญรับชมคลิปวิดีโอเรื่องแนวทางเมื่อพบหรือรับแจ้งสิ่งของหายในโรงพยาบาลรามาธิบดีครับ วัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทราบถึงแนวทางเมื่อพบหรือรับแจ้งสิ่งของหายในโรงพยาบาลรามาธิบดีครับ สวัสดีครับ คุณเจ้าหน้าที่ ผมเจอกระเป๋าวางไว้นานแล้วครับ ผมจะให้เจ้าหน้าที่ตามหาเจ้าของนะครับ
ได้ค่ะ ดิฉันจะช่วยตามหาเจ้าของให้นะคะ ขอบคุณค่ะ แนวทางปฏิบัติเมื่อพบหรือรับแจ้งสิ่งของหายให้ปฏิบัติตามนี้นะคะ เมื่อได้พบหรือรับสิ่งของหายให้ตรวจสอบข้อมูลของเจ้าของนะคะ ถ้าพบข้อมูลเจ้าของให้เจ้าหน้าที่โทรติดต่อแจ้งเจ้าของ ถ้าโทรไม่ติดให้ประสานงานประกาศทาง call center ก็ได้ค่ะ และลงข้อมูลสิ่งของหายในสมุดของหายนะคะ เมื่อเจ้าของมาติดต่อรับของก็ให้เจ้าของลงลายมือรับสิ่งของในสมุดของหายก่อนส่งมอบสิ่งของด้วยนะคะ กรณีไม่พบข้อมูลของเจ้าของนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ลงข้อมูลสิ่งของหายในสมุดของหาย และรอเจ้าของติดต่อกลับ เก็บสิ่งของในตู้เก็บของหายนะคะ กรณีได้พบหรือรับแจ้งทรัพย์สินที่มีค่า เช่น เงิน กระเป๋าสตางค์ เครื่องประดับ โทรศัพท์แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก เป็นต้น ให้เจ้าหน้าที่โทรแจ้งหน่วยรักษาความปลอดภัย อาคารสมเด็จพระเทพโทรแจ้งเบอร์ 3008 อาคารหลักโทรแจ้งเบอร์ 1105 เจ้าหน้าที่ลงข้อมูลสิ่งของที่สมุดของหาย รอเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตรวจสอบทรัพย์สินบันทึกข้อมูลสิ่งของ เก็บสิ่งของที่งานรักษาความปลอดภัยในแต่ละอาคารค่ะ
ขอขอบคุณครับ ผมได้กระเป๋าคืนแล้ว ฝากขอบคุณคนที่เจอกระเป๋าด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ สวัสดีครับ